สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน FC ใหม่ FC เก่า ท่านผู้ชมทั้งในและต่างประเทศครับ นี่ก็เข้าป่าเก่าแล้วพี่น้อง หมานบ่ ไปลุ้นไปชมเป็นกำลังใจตาเพ็งกับญาติเบิ่ง ว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่มื้อนี้
ว่าเฮาสิพ้อบ่พี่น้อง สิพอป่นพอแกงบ่จ้ะ
เห็ดก็เริ่มห่างแน่ละพี่น้อง
หายากจ้ะ
ฝนเพิ่นบ่ซ้ำ เห็ดเพิ่นก็ออกบ่ยาวเนาะครับ บ่คือฝนตกนะครับ ไปลุ้นไปชมนำกันว่าสิหมานส่ำใดมื้อนี้ รอปลานำกันเลยครับ ดอกแรกแห่งหมานของเฮาเช้านี้ครับ
เห็ดไข่พี่น้อง
ตุ่มงามๆครับ มันๆ มันๆ
มันๆ ล่ะจ้ะ
ข้าวแป้งดอกงามๆกำลังออกพี่น้อง ดอกยางงามเลย ขาวดิน หมานละพี่น้อง
หมานละจ้ะพี่น้อง
ไข่เขียวงามๆเลย กำลังตุ่มงามๆเลยครับหม่องนี้ สามสี่จุ่มน้อยๆ จุ่มที่สี่เพิ่นน้อยๆ หมานแล้ว อุ้ย ขา
อุ้ย ขา
ตุ่มงามๆพี่น้อง ตุ่มงาม
พี่น้อง
ตุ่มงามขาใหญ่ครับ
โอ้
มัน ไข่เขียวกำลังบานเลยครับดอกนี้
กำลังบานงามๆเลยพี่น้อง นี่ตาเพ็ง ไว้ว่าจุ่มมัน
ของปลาแทะเนี่ย แม่น นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง
เดี๋ยวจุ่มพี่ก่อน
จังไดวะ จุ่มนี้งามๆครับ
จุ่มหนึ่งจ้า โอ้ งามแฮงพี่น้อง หนึ่งจ้ะพี่น้อง ใบไม้มันบัง
อยากเห็นเห็ดแล้วพี่น้อง อู้ ดอกงามคัก
แล้วพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง
เห็ดไข่
ย่างโดนๆจะค่อยพ้อพี่น้อง
งามๆครับ ไข่ขาว
งามเลยพี่น้อง
ยุงก็หลาย
ยุงหลายแฮงพี่น้อง กลุ่มผล พ้อก็เอาเลยพี่น้อง พ้อแล้วเพิ่นบ่ใหญ่
เห็ดกอดอกหนึงครับ ฝนก็ตกค่ำพี่น้อง
ฝนตกมาแล้วพี่น้อง
กอแดงจูมกำลังงามๆเลยพี่น้อง
อ้าวพี่น้อง
ฝนเพิ่นเริ่มสิออกแล้ว
ฝนตก ฝนตกพี่น้อง ฝนตก
ฝนหน่อยใส่กล่องพี่น้อง จูมกำลังงามเลยพี่น้อง
กำลังออก
เพิ่นถืกฝนเพิ่นสิออกใหม่จริง เจ้าพี่ตุ่มนึงยาด โอ้ย สองตุ่มเลยครับ สองตุ่ม
พี่น้อง
นี่เด้บ่แม่น แม่นแม่น
แม่นแม่น
กำลังเริ่มออกใหม่พี่น้อง
กำลังเริ่มออกจ้ะ
หม่องเป็น 10 พี่น้อง หม่องเป็น 10 เลยครับ
เอาถุงยางปิดไว้เทิงๆ นำทีละ น้ำเข้ากล่อง นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็ดกอจ้ะ พี่ดอกนึงครับพี่ นี่เนาะพี่น้อง
มา มา ดอกงามๆครับ ระยะเห็ดถืกฝนพี่น้อง จะตกแข่งฝน <laughs> เก็บแข่งฝน
ตกแฮงพี่น้อง แฮงแล้วก็มาริน
นั่นเหยียบ นี่สองดอกงามๆครับ เป็นเห็ดแข่งฝนพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกเป็นหมู่เทิงเห็ดถ่านพี่น้อง บางคนเขาก็เก็บเห็ดถ่านอยู่ข้างหลัง
โอ้ ขาหักหมดพี่น้อง
ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านล่ะจ้า
กำลังดอกงามๆเลยพี่น้อง ขนาดฝนตกคนทั่วป่าเลยพี่น้อง
คนเต็มป่าเลยพี่น้อง
เก็บเห็ดตัวนี้แหละ มันกำลังออกคักเลย งามๆหนาๆ
<laughs> ดอกนี้พี่น้อง
เห็ดทานข้างนี้เพิ่นเดินเฮ็ดหยังเฮ็ดอะมุมเพิ่นได้ติ งามๆครับ ออกคักออกแน่เลยพี่น้อง
ดอกนี้ก็เอาดอก ฝนดินมาแห้งแล้วพี่น้อง
จะดอกหนาๆเลยครับ
งามเลย
เก็บเห็ดท่ามกลางสายฝน ดอกอ้วนๆพี่น้อง สองดอกครับ
นี่จะลิ้นมาแห้งแล้วพี่น้อง
ตกบ่เศร้า
มาแห้งตัวนี้ก็สิได้กินอยู่พี่น้อง โอ้ย นั่น หัวรุดอีกแล้วเฮ้ย
ตูมกำลังงามๆพี่น้อง
เอ้า กำลังเคลียร์คอยอยู่แล้ว
ดอกคักอีหลีเลยครับนี่
<laughs> เอา เก็บเลย
ม่วนคักพี่น้อง เก็บเห็ดถ่านตากฝน
ยังอยู่แต่กระตองยังเป็นสีขาวอยู่พี่น้อง ถอนได้เนาะ
ถอนได้เนาะ ถืกใจพี่น้อง
จะดอกหนาๆเลยครับ กอครับ
ตกยุ่งกัน
หมู่นี่สิใหญ่บ่พี่น้อง
เฮ้ย พี่ เอาอยู่ข้างๆกันนี่แหละ
ดอกกำลังบาน งามๆเลยพี่น้อง
ได้บ่
เอา ตัวนี้งามเลยพี่น้อง งามงามเลย
เย็นชุ่มฉ่ำ
เย็นจนเปียก งามๆเลยพี่น้อง
อุ้ยพี่น้อง
ถึงบอกว่าครับ ได้ฝนได้น้ำไหมก็สิเริ่มสิออกใหม่แล้วล่ะครับนี่
เริ่มออกใหม่แล้วจ้ะพี่น้อง
เป็นสัญญาณที่ดีแล้วนี่ กอดอกหนึ่งครับ เห็ดร่วมก็จะเริ่มออกแล้วพี่น้อง อีกคู่หนึ่งครับ
แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง งามเลยจ้ะ แดดออกนี่เด้อ
ผึ้งครับ เห็ดผึ้ง ออกแห้งๆเมื่อวานครับ มื้อนี้ถืกฝน
ถึงบอกว่าพี่น้อง
กอแดงครับ ตอนนี้ฝนก็ตกเซาแล้วพี่น้อง แต่เพิ่นยัง นกข้างเพิ่นยังหยดตามใบอยู่ เปียกหมดเลยพี่น้อง ตอนนั้นคนก็เต็มป่าอยู่ครับ เห็ดมันออกครับ คนพากันลังเต็มป่าเลย ไข่ขาวหมู่นี้สามดอกครับ
พี่น้อง
กำลังงาม
กำลังงามเลยจ้ะ พี่น้อง
เป็นเพิ่นก็ออกแต่มื้อวานตัวนี่พี่น้อง เพิ่นใหญ่ละ เผิ้งข้ามครับ ข้าวแป้งก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง
งามเลยพี่น้อง
ดินก็เริ่มจะออกแล้วครับ ลูกวาครับ
หิวข้าวสั่นแล้วพี่น้อง สองดอกเลยพี่น้อง เห็ดขาวจ้ะพี่น้อง
ผมนึง ตัวนี้งามๆครับ ดอกนี้งามๆเลยพี่น้อง นี่ละหมู่เพิ่นเก็บกันมื้อนี้ ไปคนละหาบก็มีครับ ดอกมาแต่มื้อวาน
จะมาพริกพี่น้อง
ตำน้ำพริกซีฟู้ดแซ่บพี่น้อง นึ่งเอาครับ ผู้ใดมักแกง แกงก็แซ่บ แต่นึ่งจ้ำน้ำพริกนี่แซ่บ สุดยอด เหนียวนุ่มพี่น้อง อีกสามครับ แต่ดอกหนาๆเลยพี่น้อง
เพิ่นกำลังออกเนาะ กำลังกิน
เพิ่นเริ่มออกเมื่อวานนี่ครับ โอ้ยสี่ตุ่มงามๆครับ พุ่นดอกหนึ่งหยาด
เออ
นี่เห็นหน้าเหลือเห็นลังอ่อนอยู่ แม่น
แม่น
แม่นอีหลี
เห็ดลังเหลพี่น้อง
ตุ่มกำลังงามๆครับ
เห็ดขาวจ้ะพี่น้อง
ยุ่งกับหลายคักเลย
ยุ่งก็บ่ยุ่ง
กำลังโผล่ทวิตดินก็มี
อุ้ยดอกนี่พี่น้อง
ใส่นี่กำลังงามพี่น้อง
ยุ่งหลายแฮงค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่เพิ่นพี่น้อง
ดอกใหญ่บานเพอเวอร์เลย
ดอกงาม
อีกดอกหนึ่งงามๆ
อุ้ย ใหญ่ดอกงามพี่น้อง
มีสามดอกครับ
ดังเกาะรถพี่น้อง
เวลาอวยโค้งกลับบานแล้วพี่น้อง มันๆเต็มกระตา
กระจายเห็ดเหียซะเนาะ
ติดต่อ สรุปผลงานของเราพี่น้อง หมานเต็มกระตาเลย เก็บเห็ดแข่งกันกับฝน เห็ดรวม 3-4 ชนิดพี่น้อง เห็ดทานเพิ่นออกหลายพี่น้อง ดอกกำลังกินเลยครับ คนก็เต็มป่าเลยพี่น้องถ้ากันเก็บเห็ดแข่งฝน เห็ดเพิ่นก็ออกคักเห็ดทานออกคักอีหลีพี่น้องออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลย เก็บน้ำกัน ว่าแต่สิบ่ได้เฮ็ดเสตาได้ครับเป็นมื้อนี้ <laughs> เลาะเป็นเลาะคือกัน นี่ฝนตกมาแล้วเริ่มเชียวแล้วนะครับนี่เฮ็ดรวมสิได้เก็บกันแล้วครับ เวลากลับบ้านแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ การรับชมช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอดเป็นกำลังใจตาเพ็งขยาดมาตลอดครับ
สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้า
คลิปหน้าพบกันใหม่จ้ะ
ขอบคุณ ครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ